มีเวลาเพียงห้านาทีนะคะเตรียมตัว
ค่ะ
มา มาเข้าเลย
หมุนเลย
เดี๋ยว
โอ
หยุดหยุด
เดี๋ยว
้ย
หมุนเอาเองนะ จับเงินแล้วไม่ได้นะหมุนเอาเอง
หยุด
เฮา
โอ้ยี่สิบบาทไปแล้ว
หยุดหยุดหยุด
หยุด จับไม่ทันจับให้ทันถ้าได้แล้วรีบเอาเงินเลยนะคนหมุนได้แล้วรีบเอาเงินเลยนะคะบ่ทันบ่ทันบ่ทัน
หยุด บ่ทันหนี
หยุ
โอ้
ด
เห็นว่ายายแปรแล้วไว้ถ้ายายเลี่ยนได้แล้วต้องรีบยุมเงินเลยนะคะ
หิวเฉียด
บ่ได้ <laughs> บ่ต้องมาลุ้นน้ำเขาดอกเขาสิบอกเฮ้ย
หยุด
เรียบร้อย แล้วแล้วแล้วยายเลี่ยน
เอาเอา
ไม่ได้ค่ะ
มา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 
ลมก็แรงนะหมุนยากแล้วนะ
ต้องรีบหยุมเอานะเงินน่ะ
ป้ายายแปรแล้วยุงไหมไว้ยายแปรยายเรียนได้ลอยยากดีอยู่มาไหมป้า
ฮะ
ยายแปร
หยุด เออฮ่าอยู่หัน
เจ้าอย่าหมุนแรงไรแม่เจ้าสิว่าใดเด้ โอ้ แล้วหมุน
หยุด
ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีนิดๆแล้วนะ
หยุด
โอ้ หนึ่งร้อยโอ้
เร็วเด้อเร็วเด้อ
สุดยอดเลย
โอ้
ลมมานะคะ
หยุด
หยุด
หยุด ต้องเรียนหัวหนักกลัวเว้ยเยอะเอาบ่แมน
ยังยังค่ะยังใจเย็น
หยุด
ว้ายอีกนิดเดียวได้หาร้อย
ว้าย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 
ผู้ใดว่าผู้ใดว่าแบ่งพันมาแตกแล้วแล้ว
ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตายแล้วบานนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยยันเลียนแล้วใจบ่ดีแล้วโอ้ย
เอาให้ได้ ตอนนี้ไปสองนาทีนิดๆแล้วนะ ลมก็มานะคะรีบเปล่า
ลงมาแล้ว ตายตายแล้วแล้วแล้วว้ายหยุด
ลมแล้วแล้ว เหลือห้าร้อยอยู่แล้วแล้วแล้ว
เหลืออยู่หนึ่งแบงค์นะคะใครจะได้ไป
หยุด เอาคือให้ เว้ยเว้ยมาเร็วมาลูกพี่มา กวาดให้เรียบกวาดให้เรียบ ค่อยกะแล้วแห้งกะแล้วอยู่ใสอยู่ใสอยู่ใสเว้ยค่อยกะแล้ว
ว้าเศร้าเศร้าเศร้าหยุดจอด
เอาให้ได้นะเอาให้ได้นะ แล้ว
โอ้ยเหลือเวลาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้
หยุด
ตอนนี้ยังเดินทางใกล้จะสามนาทีแล้วค่ะ ใกล้เดินทางใกล้จะสามนาทีแล้ว
เศร้าหยุด
เอาเศร้าหยุดหยุดซื้อๆก็ได้ดอกทั้งเศร้าทั้งหยุด
เฮ้ยเฮ้ย สามนาทีค่ะสามนาทีแล้วต่อและอีกสองนาที ห้าร้อยจะตกเป็นของใครหรือเปล่า
หยุด แตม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 มาห้ามาห้ามาห้าลงเลยโอ้ย
ว้าย
เอา โอ้ยลงห้องน่ากลัวจัง
เสียงลงเลยยายเลียนหน่อย เอามันคือพาดหนาไปดื้อๆใช่ไหม ใจเย็นค่ะใจเย็น
โอ้
เอา
หยุดหยุดที่ห้าร้อยหยุดที่ห้าร้อยหยุดที่ห้าร้อยให้หน่อยมามาหมุนแห้งกันแล้วหมุนค่อยกันแล้วมามาห้าร้อยมาห้าร้อยมาหยุดโอ้ยเอื้อนโอ้ยเลี่ยนโอ้โอ้ยเลี่ยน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 เยอะเยอะ
โอ้อีกนิดเดียวยายแป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้เอาเอาเอามาลมว้ายน้อยเดี๋ยวนึกกลับมาให้คอยเนาะโอ้โอ้ โอ้ยไปห้าไปห้าลูก โอ้ย
ยายเลี่ยนเอาให้ได้นะเอาให้ได้นะ
โอ้ยก็หน่อยลุ้มแต่คอยสิได้ทีนี่
นะคะแล้ว
จอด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 โอ้ยบ่จอดได้ยังเทียเอ้ยบ่จอดได้ยังเทีย บ่จอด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 
ไปสี่นาทีกว่าๆแล้วนะ
จอด
ลมก็มานะคะ
โอ้
ก็จะตก รางวัลก็อยากได้
ได้สิเล่นได้แล้ว แต่